ยาวไปถึงท่าเรือเลย คำปอปอ
เชื่อมอยากให้เป็น มาโทรใช่ไหมเข้าคำปอใช่ไหม
เออไปขับรถไปไหนมัน
ไปจอดหน้าฮังเกอร์เลย
เนี่ยเดี๋ยวก็จี
นี่ไง คันนั้นอ่ะ
รอเลยพี่มันกำลังออก ตายหนึ่งปิ่นปิ่นรถเราอยู่นี่น้องมาหยิบไปเลยเอาล็อกมาเทรดนี่มา
ลงบังเกอร์ไปเนี่ยนะ แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
เดี๋ยวพี่โหลดเดี๋ยวพี่กันให้ก่อน
อยู่กับพี่ตัวหนึ่งอ่ะ ตัวสามตัวอยู่กับผม
เจอแล้วเจอเฮ้ย ตายตายตาย
ลองเห็นปะ
ตีหนูตีหนู
ตายตายตาย
ตอนนี้อยู่ไหนมึงอยู่ไหนไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยไอ้หนู
อย่าอย่าเพิ่งยืนเรียงกันนะมีเห็นของมันปะ
ไม่มีว่ะเตียงแตกสองแล้ว ของหมดของ
พอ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 
โอ้โหเฮีย
นี่นี่เอาเอาเข้ากับ
ทิ้งมาทิ้งมาเดี๋ยวพี่เอา
ไปเลยแล้วรีบไปเลย ไม่ต้องแอบเอากลับบ้าน
ก็ใช่ไงอ่าเฮ้ย ตายสัตว์
สวย
หมดแต่ใครไม่รู้แต่ปืนกูหมด
ตายหนูเฮีย
ปืนแม่งนี่หมดหมดทุกอย่างจริงไป
ตายปะ
เฮ้ยกลับบ้านหน่อยดิใครตายแล้วกลับบ้าน
ตาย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 
ไปเอาของ
สัตว์ เฮ้ยใครยิงกูวะ